สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราเจอกันในคาบเรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักกับความหมายของคำว่าลักษณะทางพันธุกรรม ลักษณะทางพันธุกรรมก็หมายถึงลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่ถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปสู่ลูกได้ และถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่งต่อไปเรื่อยๆ ครูยกตัวอย่างนะคะ เป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์ เด็กๆช่วยกันมองภาพนี้และช่วยกันตอบครูว่า ในภาพเด็กผู้ชายสองคนเป็นลูกของครอบครัวใดคะ คำตอบก็คือ เป็นลูกของครอบครัว เอ ภาพนี้ล่ะคะ เด็กๆคิดว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กในภาพนี้ที่ใส่เสื้อสีแดงเป็นลูกของครอบครัวใดคะ คำตอบก็คือเป็นลูกของครอบครัว บี เด็กๆสังเกตไหมคะว่า ลูกจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ ทำให้เราสามารถระบุได้ว่าเป็นลูกของใคร นั่นก็เพราะว่าเป็นผลมาจากการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่สู่ลูกนั่นเอง เด็กๆช่วยกันสังเกตภาพนี้แล้วตอบคำถามครูนะคะ เด็กๆคิดว่า รุ่นลูกนะคะ ได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมใดมาจากพ่อแม่บ้าง เด็กๆจะเห็นว่า ลูกนะคะจะผมเหยียดตรงเหมือนแม่ ผมสีดำเหมือนพ่อกับแม่ ผิวขาวเหมือนกับพ่อแม่ ในภาพของครอบครัวนี้ เด็กๆจะเห็นได้ว่า ลูกชายนะคะ ได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม มาจากพ่อนั่นก็คือ สีตาเหมือนพ่อ ลักษณะใบหูเหมือนพ่อ ในส่วนของลักษณะสีผมนะคะ ได้รับการถ่ายทอดมาจากแม่ และความสูงนะคะ เหมือนแม่ แต่ในส่วนของความสูงนั้นมันสามารถแปรผันได้ เดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อนะคะ สิ่งที่มนุษย์สามารถถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้ ยกตัวอย่างเช่น ผม ผมตรงหรือผมหยิก เด็กๆลองสำรวจตัวเองดูนะคะ หนังตา หนังตาสองชั้นหรือชั้นเดียว เด็กๆลองสำรวจตัวเองนะคะ การมีลักยิ้มนะคะ เด็กๆสำรวจตัวเองนะคะ ว่าไม่มีหรือมีลักยิ้ม ในส่วนของติ่งหู เด็กๆสำรวจตัวเองนะคะ ว่ามีหรือไม่มีติ่งหู ในส่วนของเชิงผมที่หน้าผาก เด็กๆสำรวจตัวเองดูนะคะว่าเชิงผมที่หน้าผากของตัวเองแหลมหรือตรง ในส่วนของการม้วนลิ้นหรือห่อลิ้น เด็กๆลองทำตามดูนะคะว่าเด็กๆม้วนลิ้นหรือห่อลิ้นได้ ในส่วนของนิ้วหัวแม่มือ เด็กๆลองสำรวจตัวเองนะคะ ว่านิ้วหัวแม่มือของตัวเองกระดกได้หรือกระดกไม่ได้ และในส่วนของสันจมูก เด็กๆลองส่องกระจกดูนะคะ ว่าสันจมูกตัวเองโด่งหรือไม่มีสันจมูก การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม นอกจากจะมีในมนุษย์แล้ว สิ่งมีชีวิตอื่น อย่างเช่นสัตว์ ก็มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเช่นเดียวกัน ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดย่อมเกิดมาจากสัตว์ชนิดเดียวกัน และลูกของสัตว์เหล่านั้นก็จะมีลักษณะหลายๆอย่างที่คล้ายคลึงกับพ่อแม่ของมัน สัตว์ชนิดเดียวกันจะมีลักษณะทางพันธุกรรมคล้ายคลึงกัน ยกตัวอย่างเช่น สีขน ลักษณะของขน ใบหู เท้า สีตา ยกตัวอย่างในภาพนี้นะคะ เด็กๆช่วยกันตอบครูว่าสัตว์ในภาพเป็นลูกของสัตว์ชนิดใด คำตอบก็คือ เป็นลูกของสัตว์ชนิด เอ เด็กๆจะเห็นว่ามันมีลักษณะคล้ายๆคลึงกับรุ่นพ่อรุ่นแม่ของมัน เด็กๆช่วยกันสังเกตภาพนี้แล้วบอกครูนะคะว่า ในรุ่นลูกของสุนัขเนี่ยได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ของมันอย่างไรบ้าง รุ่นลูกนะคะได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ดังนี้ค่ะ สีขนเหมือนพ่อ ลายขนตาเหมือนพ่อ รูปร่างลักษณะเหมือนพ่อแม่ ใบหู สีเท้าเหมือนพ่อแม่ นอกจากการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์และสัตว์แล้ว พืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้เช่นเดียวกับมนุษย์และสัตว์ โดยลักษณะทางพันธุกรรมของพืชแต่ละชนิดที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากรุ่นบรรพบุรุษ อย่างเช่น โครงสร้างลำต้น สีของดอก หรือรูปร่างของใบ ความสูงของลำต้น จะมีการถ่ายทอดลักษณะจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ไปสู่รุ่นลูก และรุ่นหลานต่อไปเรื่อยๆ ยกตัวอย่างในภาพนี้นะคะ เด็กๆคิดว่า ต้นพืชในภาพนี้เป็นรุ่นลูกของพืชชนิดใดคะ คำตอบก็คือ เป็นรุ่นลูกของภาพ เอ ในภาพนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆช่วยกันดูภาพแล้วตอบคำถามครูว่ารุ่นลูกได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากรุ่นพ่อรุ่นแม่อย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น สีดอกของรุ่นลูกนะคะ จะเหมือนต้นรุ่นพ่อก็คือดอกสีแดง ต้นสูงเหมือนต้นรุ่นพ่อ ลักษณะดอกลักษณะใบเหมือนต้นรุ่นพ่อรุ่นแม่ ลักษณะสีใบเหมือนต้นรุ่นพ่อรุ่นแม่ ลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ เป็นลักษณะที่ถูกควบคุมโดยสารพันธุกรรมหรือเรียกว่ายีน ที่อยู่บนโครโมโซมภายในนิวเคลียส ดังในรูปนะคะ นิวเคลียสเนี่ยจะอยู่ในเซลล์ โครโมโซมอยู่ในนิวเคลียส และยีนนะคะก็อยู่บนโครโมโซมนั่นเอง ยีนก็คือ ดี เอ็น เอ เป็นส่วนที่เป็นลำดับของรหัสทางพันธุกรรมนะคะ จะอยู่กันเป็นคู่ ถ้าเป็นยีนเด่นจะเขียนด้วยอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ ถ้าเป็นยีนด้อยจะเขียนด้วยภาษาอังกฤษตัวเล็กค่ะ ลักษณะเด่นเป็นลักษณะที่ปรากฏบ่อยๆ โดยจะข่มลักษณะด้อย ส่วนลักษณะด้อยจะเป็นลักษณะที่ปรากฏในบางรุ่น เนื่องจากโดนลักษณะเด่นข่ม ตัวอย่างลักษณะเด่นลักษณะด้อย ยกตัวอย่างเช่น ผมดำเป็นลักษณะเด่น ผมสีทองเป็นลักษณะด้อย ผมหยักโศกเป็นลักษณะเด่น ผมเหยียดตรงเป็นลักษณะด้อย ตาสีดำเป็นลักษณะเด่น ตาสีฟ้าเป็นลักษณะด้อย ดอกไม้สีแดงเป็นลักษณะเด่น ดอกไม้สีขาวเป็นลักษณะด้อย จมูกโด่งเป็นลักษณะเด่น จมูกแบนเป็นลักษณะด้อย มีลักยิ้มเป็นลักษณะเด่น ไม่มีลักยิ้มเป็นลักษณะด้อย พันธุ์แท้ พันธุ์แท้มีลักษณะใดลักษณะหนึ่ง โดยไม่มีลักษณะอื่นแฝง ยกตัวอย่างเช่น ลักษณะเด่นอย่างเดียว หรือลักษณะด้อยอย่างเดียว เช่น ทีใหญ่ ทีใหญ่ หรือ ทีเล็ก ทีเล็ก ส่วนพันทางนั้น มีลักษณะเด่นและลักษณะด้อยอยู่ด้วยกัน แต่จะแสดงลักษณะเด่นออกมา เนื่องจากลักษณะด้อยจะถูกข่ม เช่น ทีใหญ่ ทีเล็ก การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม จะมีการจับคู่ของยีนที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม เราเรียกว่า จีโนไทป์ ยกตัวอย่างเช่น ลักษณะเด่น A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ B เล็ก T ใหญ่ T ใหญ่ หรือ T ใหญ่ T เล็ก ส่วนลักษณะด้อย ยกตัวอย่างเช่น A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็ก หรือ T เล็ก T เล็ก ในการแสดงหรือปรากฏลักษณะทางพันธุกรรม เราเรียกว่าฟีโนไทป์ คือสิ่งที่แสดงออกมาให้เราได้เห็น ยกตัวอย่างเช่น ความสูง สีผิว เป็นต้น นักวิทยาศาสตร์ผู้ที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ชื่อว่า เกเกอร์โยฮันเมนเดล เขาได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์ โดยผลการทดลองของเมนเดลทำให้เราสามารถสรุปกฎของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้ดังนี้ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต สามารถสรุปได้สามลักษณะดังนี้ ลักษณะเด่น คือลักษณะที่ปรากฏในทุกรุ่นของสิ่งมีชีวิต ลักษณะด้อย คือลักษณะที่ปรากฏในบางรุ่นของสิ่งมีชีวิต และลักษณะแปรผัน คือลักษณะที่มีความแตกต่างจากคนในครอบครัว นอกจากนี้นะคะ ในการเรียนเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต เด็กๆ ควรรู้จักคำว่ายีนและแอลลีน เดี๋ยวรับชมได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ
ผมสงสัยจัง ทั้งๆที่เราเป็นคนเหมือนกัน และอะไรทำให้เรามีลักษณะที่แตกต่างกันครับ
อ๋อ นั่นก็เป็นเพราะยีนที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของแต่ละคนแตกต่างกันไงล่ะ ดี เอ็น เอ เป็นส่วนประกอบของโครโมโซม โดยมีบางช่วงทำหน้าที่เป็นยีนที่กำหนดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต เช่น สีตา สีผม ลักษณะของเส้นผม สีของดอกไม้ โดยทั่วไปสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกัน จะมีจำนวนโครโมโซมแตกต่างกัน เช่น โครโมโซมในเซลล์ร่างกายของมนุษย์มีจำนวน สี่สิบหก แท่ง และโครโมโซมของถั่วลันเตามีจำนวน สิบสี่ แท่ง โครโมโซมในเซลล์ร่างกายของลูกมี สอง ชุด ชุดหนึ่งสืบทอดมาจากพ่อ อีกชุดหนึ่งสืบทอดมาจากแม่ โดยโครโมโซมแท่งที่มาจากพ่อและแม่ ซึ่งเป็นโครโมโซมที่คู่กันนี้มีลักษณะเหมือนกัน ยีนที่ควบคุมลักษณะเดียวกันจะอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันบนโครโมโซมที่เป็นคู่กัน เช่น โครโมโซมคู่ที่สี่ของถั่วลันเตา มียีนที่ควบคุมตำแหน่งของดอก ยีนที่ควบคุมลักษณะของฝัก ยีนที่ควบคุมลักษณะความสูงของลำต้น ยีนที่ควบคุมลักษณะเดียวกันนี้อาจจะมีรูปแบบของยีนเหมือนกัน หรือมีรูปแบบของยีนแตกต่างกันก็ได้ รูปแบบของยีนเรียกว่าแอลลีน ตัวอย่างเช่น ยีนที่ควบคุมลักษณะตำแหน่งของดอก อาจมีแอลลีนควบคุมลักษณะตำแหน่งของดอกเกิดขึ้นที่ลำต้นเหมือนกันทั้งสองแอลลีน หรือเกิดขึ้นที่ยอดเหมือนกันทั้งสองแอลลีน หรืออาจมีแอลลีนสองแอลลีนที่แตกต่างกันก็ได้ เช่น แอลลีนที่ควบคุมลักษณะตำแหน่งของดอกเกิดขึ้นที่ลำต้น กับแอลลีนที่ควบคุมลักษณะตำแหน่งของดอกเกิดขึ้นที่ยอด เช่นเดียวกับลักษณะอื่นๆ ยีนที่ควบคุมลักษณะของฝักอาจมีแอลลีนที่ควบคุมลักษณะของฝักต่างกันทั้งสองแอลลีน ได้แก่แอลลีนที่ควบคุมลักษณะฝักอวบ กับแอลลีนที่ควบคุมลักษณะฝักแฟบ หรืออาจมีแอลลีนที่ควบคุมลักษณะของฝักเหมือนกันทั้งสองแอลลีน ยีนที่ควบคุมความสูงของลำต้นอาจมีแอลลีนแตกต่างกัน ได้แก่ แอลลีนที่ควบคุมลักษณะต้นสูง กับแอลลีนที่ควบคุมลักษณะต้นเตี้ย และอาจมีแอลลีนที่เหมือนกันทั้งสองแอลลีนก็ได้ สำหรับโครโมโซมคู่อื่นๆของถั่วลันเตาจะมียีนที่ควบคุมลักษณะอื่นๆอยู่บนโครโมโซมเช่นกัน เช่น ยีนที่ควบคุมสีของดอกและสีของเมล็ดบนโครโมโซมคู่ที่หนึ่ง ยีนควบคุมสีของฝักบนโครโมโซมคู่ที่ห้า ยีนที่ควบคุมรูปร่างของเมล็ดบนโครโมโซมคู่ที่เจ็ดเป็นต้น
ค่ะ จากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอไปนะคะ มาสรุปได้ว่าลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตจะถูกควบคุมโดยยีนที่อยู่ในเซลล์สืบพันธุ์ และจะถ่ายทอดไปยังลูกหลานทางเซลล์สืบพันธุ์ โดยรูปแบบของยีนที่เรียกว่าแอลลีนนั่นเอง สุดท้ายนี้นะคะ ครูให้นักเรียนทำแบบทดสอบเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต เด็กๆทำงานส่งครูด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ